สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื้อวนิดา อนันต์โสภา ปัจจุบันอายุ 86 ปีเจ้า แต่ก่อนนี้ก็เป็นเจ้าไฮ่เจ้าสวนนะเจ้า แล้วก็เย็บ เป็นช่างเย็บผ้า เมื่อก่อนแข็งแรงเจ้า แต่ช่วงหลังนี้มานี่ก็มีโรคไขมันสูง ความดัน กระดูกพรุน แล้วก็เป็นมะเร็งปอดเจ้า ครั้งแรกข้าเจ้าไปตรวจที่คุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นโรคมะเร็งปอด ก็รู้สึกตกใจ ตัวเองบ่เคยคิดเลยว่าจะมาเจอโรคมะเร็ง ท้อเหมือนกันเจ้า ว่าโรคมะเร็งนี่มันร้ายแรง แต่ข้าเจ้าก็ไปปะหมอ หมอฮักษา แล้วก็อาการอะหยังขึ้นมาก็ดีขึ้น ที่แรกก็มีอาการข้างเคียงทุกอย่าง ฮับคีโมมานี่ก็มีอาการข้างเคียง อ่อนเพลีย อยากอ้วก บ่อยากกินข้าวกินน้ำ บ่อยากอะหยังสักอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันจะเหม็นหมดเจ้า ฮับบ่ได้เจ้า ทุกครั้งเลยเจ้า ตอนเจิมยามาเจ้า หลายวันหลายวันก็ดีขึ้น ดีขึ้นเจ้า แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เติมยาหยังคีโมหยังแล้ว ข้าเจ้าก็สบายดีแล้วก็แข็งแรงสดชื่น คนเฮาเจ้า บางครั้งก็ว่าคนใดเป็นโรคมะเร็งนี่จะเสียชีวิตทุกคน มันบ่แน่เจ้า บางคนอายุเยอะก็บ่อยากจะรักษา บอกว่าแก่ละเฒ่าละ บ่รักษา ปล่อย ยายอายุตั้ง 86 ปีแล้ว ยายยังอยากรักษาอยู่ อยากให้หาย จะอยู่กับลูกกับหลานไปเมินๆ เนี่ยเจ้า บางคนคิดท้อ บ่ต้องท้อเจ้า ขอทุกคนดูแล ดูยายเป็นตัวอย่างนะเจ้า ขอไปปะหมอเจ้า เพื่อจะได้รักษา เพื่ออายุจะได้ยืนยาวต่อไปเจ้า